AI วิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลประจำวันที่ 8 มิถุนายน 2024 ศึกกระชับมิตรทีมชาติ ทีมชาติสเปนเปิดบ้านเจอกับทีมชาติไอร์แลนด์เหนือเวลา 2:30 น.มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน 20 นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของทีมชาติสเปน 20 นัดหลังสุด ชนะ 12 เกม เสมอ 4 เกม แพ้ 4 เกม ยิงประตูได้ 49 ประตู เสียประตู 16 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของทีมชาติไอร์แลนด์เหนือเล่น 20 นัดหลังสุด ชนะ 6 เกม เสมอ 3 เกม แพ้ 11 เกม ยิงประตูได้ 21 ประตู เสียประตู 26 ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด 5 ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของทีมชาติสเปน ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิงประตูไปได้ 11 ประตู เสียประตู 3 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของทีมชาติไอร์แลนด์เหนือ ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ยิงประตูไปได้ 3 ประตู เสียประตู 11 ประตู ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน 5 นัดหลังสุดของทีมชาติสเปน ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิงประตูไปได้ 14 ประตู เสียประตู 6 ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของทีมชาติไอร์แลนด์เหนือ ผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิงประตูไปได้ 4 ประตู เสียประตู 6 ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของทีมชาติสเปน จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 60% จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 40%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 2.45 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 0.80 ประตู มาต่อทางฝั่งของทีมชาติไอร์แลนด์เหนือ จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 40%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 60%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.05 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.30 ประตู คาดการ 11 ตัวจริง และแผนการเล่นของทั้งสองทีม ทางด้านของทีมชาติสเปนจะมาในแผน 4-3-3 มาต่อกันที่ทางด้านของทีมชาติไอร์แลนด์เหนือจะมาในแผน 5-3-2 AI คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ จะจบที่ทีมชาติสเปนจะเป็นฝ่ายชนะ และจบเกมด้วยผลประตูสูงกว่า 2.5 ประตู และจะมีประตูทั้งหมดในเกมนี้ 3 ประตู คาดการผลสกอร์ของเกมนี้ จะอยู่ที่ทีมชาติสเปนจะชนะทีมชาติไอร์แลนด์เหนือด้วยผลสกอร์ 3-0 ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับ หากชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ